สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Chevrolet CAPTIVA นะครับ C100 นะครับ คันนี้ปี 2008 นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น LUFI XF กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ คุณลูกค้านะครับกังวลเรื่องความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ ในรถ Chevrolet CAPTIVA นะครับ C100 คันนี้นะครับ สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถได้แล้วนะครับ รวมถึงค่าหม้อน้ำวัด boost เทอร์โบนะครับ และค่าอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตำแหน่งติดตั้งอยู่ตรงไหน และปลั๊กเสียบ OBD ของรถอยู่ตรงไหนนะครับ จะเริ่มจากนะครับตัวเกจนะครับก็จะตั้งอยู่มุมเสา A ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเกจ LUFI XF นะครับ ส่วนตัวนะครับปลั๊กพอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็จะอยู่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมประมาณตรงนี้นี่นะครับ อยู่เหนือแป้นคันเร่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้เหยียบขึ้นมาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆอยู่ใต้ที่ดึง ฝากระโปรงหน้าเนี่ยนะครับ ก็อยู่นี้เสียบเข้าไปได้เลย เก็บสายเข้าข้างประตูนะครับ ขึ้นมาหาตัวเกจด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับตัวเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ คันนี้นะครับใน C100 คันนี้เลยนะครับ เป็น CAPTIVA นะครับ นะครับ ตัวเกจก็สามารถที่จะนะครับ ดูค่าต่างๆของรถได้นะครับ ผมขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวเกจนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะ ดูค่านะครับ วัดรอบวัด boost นะครับ ใส่โลโก้เชฟโรเลต AT Oil Temp นะครับ ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ จะอยู่ที่ 64 องศาเซลเซียสนะครับ Water Temp หม้อน้ำอยู่ที่ 79 นะครับ ความเร็วแบตเตอรี่อยู่ที่ 14 โวลต์นะครับ ตัวเกจสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ หน้าจอได้โดยการกดปุ่มด้านหลังนะครับ แบบนี้อันนี้เป็นหน้าจอที่ 2 นะครับ ก็จะดูวัด boost ได้นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ ความร้อน ของหม้อน้ำนะครับ วัดรอบ สังเกตว่าเกจ smooth ไม่ delay นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับไหลลื่นนะครับ ใช้งาน smooth ไม่ delay นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็มวัด boost นะครับ ตอนนี้ boost ทำงานกี่ปอนด์อย่างเงี้ยนะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่3นะครับ จะบอกค่ารวมแบบนี้ให้ 9 ค่าเลยนะครับก็คือความเร็ววัดรอบ วัด boost เทอร์โบนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำแบตเตอรี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ IAT นี่คือ Intake Air Temp อุณหภูมิ ID นะครับ แล้วก็นี่ ระยะเวลาที่เราขับรถนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถมา 12 นาทีแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ กราฟิกสวยๆนะครับ ในเกจ LUFI ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากดูความร้อนน้ำมันเกียร์ของ Chevrolet CAPTIVA ทั้ง C100 นะครับ และ C140 นะครับ จนถึง All New CAPTIVA นะครับ สามารถที่จะติดต่อร้านเราได้นะครับ ร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ เกจสวยๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีครับ ไหลลื่น smooth ไม่ delay ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของ CAPTIVA C100 และ C140 ได้แน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อมาได้นะครับ ที่เพจ Facebook OBD SHOP นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลข 9695708 ได้เลยนะครับ สินค้ามีบริการติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ ติดตั้งให้ฟรีและบริการจัดส่งสำหรับท่านที่อยู่ไกลจากร้านเรานะครับท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ